เมื่อพูดถึงเกมที่อยู่คู่กับเรามาตั้งแต่เด็ก ก็คงจะหนีกันไม่พ้นเกมแนว side-scrolling เดินด้านข้าง ที่เป็นเกมที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ ก็คือเกมที่ผมชอบมาตั้งแต่ demo เลย นั่นก็คือเกม F I S T Forged in Shadow Torch ซึ่งเกม F I S T Forged in Shadow Torch นั้น เป็น วิดีโอเกมแนว Metroidvania ที่พัฒนาโดยไทยเกม วางจำหน่ายบนทุกแพลตฟอร์มแล้วในวันนี้นะ โดยปัจจุบันเนี่ยก็มีอยู่ใน พี ซี Game Pass ด้วย ซึ่งผมก็เล่นผ่านทางนี้นั่นเอง ผมต้องขอชมเกมนี้ก่อนเลย ว่าทำ detail ของตัวละครเนี่ยออกมาได้ดีมากๆ เพราะเราเนี่ยจะเห็นถึงขนกระต่ายตัวเอกที่ดูนุ่มฟู อีกทั้งโมเดลเครื่องจักรแขนยักษ์ สว่านยักษ์ ก็ดูจะเป็นการใส่ใจในรายละเอียดซะเหลือเกิน โดยดูได้เนี่ยตั้งแต่หน้าเข้าเกมกันเลยนะเราจะเห็นตัวละครของเราเนี่ยมายืนโพสท่าต่างๆ ตามอาวุธล่าสุดที่เราสวมใส่ อีกทั้งอาวุธของเรานั้นก็ยังสามารถเปลี่ยนลวดลายต่างๆ ได้ตามโปสเตอร์ที่เราเก็บในเกมนะเมื่อเราเปลี่ยนสีอาวุธแล้วมันก็จะมาโผล่ในหน้าเริ่มต้นของเกมด้วย อีกอย่างที่ทำให้เกมนี้น่าเล่น มันก็คือทิวทัศน์ระหว่างที่เรากำลังเดินทางในเกม ซึ่งเกมนี้นั้น ฉากหลังก็ไม่ได้เป็นฉากสองมิติ แต่มันถูกทำให้เป็นฉากสามมิติ เราสามารถรู้สึกได้ถึงความเป็นเมือง ความมีชีวิตชีวาของชาวเมือง รายละเอียดต่างๆที่เราสามารถหยุดมอง หยุดสังเกต ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรากำลังเดินผ่านไป เกม F I S T Forged in Shadow Torch นั้น ตัวชื่อเองก็ได้บ่งบอกอยู่แล้วว่า มันเป็นเกมเกี่ยวกับหมัดมวยอย่างแน่นอน โดยเกมนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมต่อสู้ และไม่ใช่เกมต่อสู้ที่เราจะฟันๆแล้วผ่านไปได้ เราจะได้รับบทบาทให้เป็นกระต่ายนักสู้ มือเก๋าแห่งกองทัพปลดแอก ผู้ใช้หมัดเหล็กเป็นอาวุธนามเรตัน ผู้ต้องการหลีกหนีจากการต่อสู้ แต่ก็ดันมีเหตุการณ์ที่เพื่อนถูกลักพาตัวไปโดยกองทัพลีเจียน ทำให้เรตันนั้นจะต้องขัดสนิมหมัดเหล็กของเขาอีกครั้ง เขาต้องกลับไปแนวหน้าอีกครั้ง เพื่อต่อสู้ในครั้งนี้ กระต่ายตัวเอกของเราก็จะมีความสามารถในการต่อสู้ที่รวดเร็ว เพราะเราเนี่ยจะมีความสามารถในการกระโดดในการแดดหลบมาตั้งแต่แรกเริ่ม อีกทั้งในการโจมตีก็จะมีทั้งการโจมตีหนัก การโจมตีเบา เราเนี่ยสามารถโจมตีกลางอากาศได้อีกด้วย เมื่อเนื้อเรื่องดำเนินต่อไป มันก็จะทำให้ตัวเราเนี่ยมีความสามารถมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะอาวุธของเรานั้นมีทั้งหมดสามแบบด้วยกัน แบบแรก อาวุธหมัดเหล็ก อาวุธแรกสุด มีความสามารถในการทุบและชกอย่างรุนแรง อีกทั้งยังสามารถจับศัตรูทุ่มเหวี่ยงไปกระแทกกันได้อีกด้วย รวมถึงความสามารถในการชาร์จ เพื่อต่อยหนักสำหรับการทำลายโล่ของคู่ต่อสู้ และเป็นการเปิดประตูในบางจุด อาวุธชิ้นที่สองนั้นก็คือสว่านยักษ์ ใบพัดยักษ์นี้ใช้สำหรับการดูดศัตรูเข้ามาโจมตี หรือพัดศัตรูออกไปไกลๆ อีกทั้งเราสามารถใช้มันในการล่อนลงจากที่สูง รวมถึงทำเป็นใบพัดใต้น้ำ ทำให้เราสามารถว่ายน้ำได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น การใช้สว่านปั่นศัตรูนั้นยังสามารถทะลุโล่ของศัตรูได้อีกด้วย อาวุธชิ้นสุดท้ายที่เราจะได้จากเกมเกมนี้ นั่นก็คืออาวุธแส้ไฟฟ้า อาวุธที่จู่โจมได้รวดเร็วดุจงูฉก มีความสามารถในการโจมตีได้ทุกทิศทุกทางเมื่อเราลอยอยู่กลางอากาศ ทำให้เรานั้นสามารถที่จะวิ่งพล่านไปมากระโดดไปมาโจมตีศัตรูจากระยะไกลได้อย่างง่ายดาย ซึ่งจะทำให้เกมนั้นมันรวดเร็วมากยิ่งขึ้น และเมื่อมันรวดเร็วมากยิ่งขึ้น เกมนี้ก็จะโยนศัตรูมาให้เราเยอะยิ่งขึ้นอีกด้วย ซึ่งศัตรูนี้ยังมีความสามารถอีกอย่างในการเปิดประตูกระแสไฟฟ้าได้ อาวุธนี้สามารถไปเกี่ยวกับประตูแล้วก็ปิดกระแสไฟฟ้าได้นั่นเอง และยังสามารถโยนไปเกี่ยวกับรอกที่ลอยอยู่ตามฉาก เพื่อสามารถพุ่งตัวไปยังจุดต่างๆได้ไกลยิ่งขึ้น นอกจากอาวุธแล้ว เกมนี้ยังมี skill ที่เราสามารถใช้เป็นเครื่องมือในการฟื้นเลือดและอัพ skill ได้นะโดยการที่จะอัพ skill นั้น เราก็ต้องไปสะสมแผ่น disc ที่อยู่ตามแผนที่ หรืออาจจะต้องไปชนะบอสมาเพื่อให้ได้มา โดย skill เนี่ยก็จะถูกแยกย่อยออกไปตามสายอาวุธต่างๆแต่ละชนิด และเมื่อแบ่งตามอาวุธแล้วยังมีการแบ่งสายเป็นการ combo ภาคพื้นดิน เทคนิคการงัดศัตรูขึ้นกลางอากาศ และส่วนของการอัดศัตรูจากอากาศสู่พื้นดินอีกด้วย หลังจากที่รู้แล้วว่ามีการอัพ skill แบบไหนกันบ้าง ผมก็ต้องบอกเลยว่านี่เป็นอีกระบบของเกมที่มันโดดเด่นสุดๆไปเลย นั่นก็คือระบบ combo การคอมโบของเกมเกมนี้นั้น เราสามารถร่ายได้ดั่งใจนึก ตั้งแต่โจมตีเบา โจมตีหนักภาคพื้นดิน แล้วตามด้วยงัดศัตรูขึ้นสู่ท้องฟ้า ตามด้วยกระโดดไปโจมตีศัตรูอีกสักสองที แล้วจบโดยการทุบศัตรูอัดลงกับพื้นดิน การคอมโบปกติเนี่ยอาจจะใช้อาวุธได้เพียงแค่หนึ่งชิ้นเท่านั้น แต่เกมนี้เราสามารถสร้างสรรค์คอมโบได้อย่างอิสระ โดยการเปลี่ยนอาวุธขณะต่อสู้ได้อีกด้วย คราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนแล้วครับว่าจะคอมโบต่อสู้กันอย่างไร ให้เข้ามือแต่ละคนมากที่สุด ถ้าใครนึกไม่ออกว่าจะคอมโบยังไง ก็ต้องบอกว่าในเกมนี้จะมีปรมาจารย์ด้านวิทยายุทธคอยสอนคอมโบต่างๆ ซึ่งเราสามารถไปขอเรียนรู้จากท่านได้ แต่ศัตรูในเกมนี้มันก็ไม่ได้มายืนเฉยๆ ปล่อยให้เราใส่คอมโบอัดดังโป้งป้างอย่างเมามัน ถ้าคุณกะจังหวะการโจมตีได้ไม่ดีพอ ก็ต้องเตรียมตัวบอกเลยว่าโดนอัดปลิวแน่นอน แต่เกมนี้มันก็ไม่ได้ใจร้ายกับเรานัก มันยังให้ตัวช่วยเรามา โดยตัวช่วยของเรานั้น มันก็จะมีอยู่สี่อย่างด้วยกัน ตัวช่วยแรก น้ำแครอทเพิ่มเลือด น้ำแครอทเพิ่มเลือดก็ตามชื่อ เมื่อเรากินมาแล้วเนี่ย เราจะได้เลือดเพิ่มมาหนึ่งช่องใหญ่ แต่เราก็ไม่สามารถดื่มมันได้ง่ายๆอย่างแน่นอน เพราะมันจะต้องกดเอาไว้สักพักหนึ่ง กดปุ่มค้างเอาไว้เพื่อให้ใช้งานไอเทมได้ เพราะฉะนั้นแล้ว ในขณะที่กำลังตะลุมบอลกันยกใหญ่ เราก็ต้องหาจังหวะฉีกตัวออกมาดื่มมันให้ได้ ถ้าอยากจะเพิ่มเลือดของเรา ถ้าเราทำไม่ได้แล้วก็ ก็เตรียมตัวนอนตายกันได้เลย ตัวช่วยที่สอง กระบองไฟฟ้า อุปกรณ์ปัดป้องการโจมตีระยะไกล แต่ผมก็ไม่สามารถบอกได้นักว่ามันใช้งานยังไง เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้ลองใช้มันเลย ผมเนี่ยเป็นพวกหวดแหลกอย่างเดียวนะเข้าไปต่อยอย่างเดียวเท่านั้น อาวุธชิ้นที่สามตัวช่วยนั่นก็คือปืนนั่นเอง ปืนนี้ไม่ต้องบอกก็ดูจากรูปร่าง มันใช้ในการยิงศัตรูระยะไกลนั่นเอง ซึ่งเป็นการช่วยกรณีที่เราไม่มีความสามารถพอที่จะเข้าประชิดศัตรูได้ ตัวช่วยที่สี่ ตัวช่วยที่แต่ละคนอาจจะได้ใช้กันบ่อย นั่นก็คือหุ่นยนต์ตั้งโชว์ เมื่อเราเรียกหุ่นยนต์นี้ออกมาแล้ว มันจะมาตั้งโชว์เฉยๆเป็นตัวล่อ คอยรับสหบาทาแทนเรา แต่มันก็ใช้กับบอสไม่ค่อยได้ผลมากนัก ซึ่งตัวช่วยทั้งสี่นี้เอง มันก็ไม่ได้ใช้ได้ตลอดเวลา เพราะมันจะมีหลอด อี พี สีส้มๆอยู่ด้านล่างซ้าย เป็นตัวบ่งบอกว่าเราจะสามารถใช้ตัวช่วยนี้ได้สักกี่ครั้ง ซึ่งเราสามารถฟื้นไอ้หลอดสีส้มๆ อี พี นี้ได้ ถ้าใครสามารถกดสังหารศัตรูในขณะที่ตัวศัตรูเรืองแสงสีส้มๆขึ้นมาได้แล้วก็ เราก็จะได้หลอด อี พี ฟื้นขึ้นมาหนึ่งหลอด ซึ่งสามารถใช้ตัวช่วยได้เพิ่มอีกหนึ่งครั้ง แต่เกมก็ยังคงมีวิธีให้เราเพิ่มเจ้าหลอดนี้ ให้ได้จำนวนมากยิ่งขึ้น แม้ว่าตอนแรกเนี่ยมันจะมีแค่หนึ่งหลอดก็ตาม โดยการที่เราเนี่ยจะต้องไปสำรวจแผนที่ต่างๆ ค้นหาที่ซ่อน เพื่อค้นหาแกนพลังงานมาให้ครบสามแกนพลังงาน เราก็จะสามารถรวมแกนพลังงานทั้งสามเนี่ยเข้าด้วยกัน โดยแกนพลังงานเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่แกนพลังงาน อี พี เท่านั้น มันยังมีแกนพลังงานสำหรับ เอช พี ที่สามารถให้เรามีหลอดเลือดเยอะมากยิ่งขึ้น และแกนพลังงาน เอส พี ซึ่งเป็นหลอดพลังงานที่สามารถทำให้เรากดใช้ท่างัดเสยศัตรูหรือทุบศัตรูลงพื้นได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น อีกทั้งเมื่อเราดำเนินเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ ตัวเราจะมีความสามารถนะจากการอัปเกรดตามเนื้อเรื่องทำอะไรต่างๆได้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการกระโดดสองครั้ง การเกาะกำแพงเพื่อให้ค่อยๆถลายลงมาจากผนังอย่างช้าๆ หรือการหายใจใต้น้ำโดยไม่มีกำหนดเวลา และตัวเด็ดเลย ก็คือการที่เราเนี่ยจะสามารถปัดป้องหรือแพรี่ศัตรูได้ ซึ่งการปัดป้องนั้นจะทำให้การโจมตีของศัตรูเกิดการชะงักงันเกิดขึ้นโดยสิ้นเชิง ทำให้เราสามารถจะโจมตีโต้กลับได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น การปัดป้องของเกมนี้ มันก็เป็นอะไรที่ง่ายแสนง่าย เพียงแค่กดทิศทางสวนการโจมตี ให้ได้จังหวะพอดีพอดีกับการที่มันจะโจมตีโดนเราเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นแล้ว เราก็ต้องเลือกว่าเราจะหลบเพื่อจะหาจังหวะเข้าโจมตีศัตรู หรือเราจะเป็นคนปัดป้องเพื่อสร้างจังหวะโจมตีศัตรูของเราเอง แต่ถ้าปัดป้องพลาดขึ้นมาแล้วก็เตรียมตัวเจ็บหนักได้เลย นั่นก็คือทั้งหมดที่ผมได้เล่นมาตลอด สิบ ชั่วโมงในเกม ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเกม Fist Forged in Shadow Torch นั้น มันมีจุดเด่นที่รายละเอียดของตัวละครและฉากหลังอันมีชีวิตชีวา ดูสวยงามน่าเดินมากๆ และมีระบบเลเวลในการผ่านด่านต่างๆ ที่มันจะดึงดูดให้เราเล่นได้เรื่อยๆ รวมถึงระบบต่อสู้อันรวดเร็ว น่าดึงดูดให้เราอยู่กับมันเป็นเวลานาน และถ้าใครสนใจจะเล่นเกมเกมนี้ ผมก็บอกเลยว่า ลองไปเล่นใน พี ซี Game Pass กันได้นะครับผม